อันนี้เราถึงท่าเรือทับละมุแล้วนะคะท่าเรือทับละมุ อันนี้เราจองกับ Love Andaman เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ เขาบอกว่ามีอาหารเช้าเล็กน้อยให้ด้วยนะคะ กินเพื่อจะได้ไม่เมาเรือนะ ไปกัน
สวัสดีครับ
จองจองไปซิมิลัน
ไปซิมิลันเช็คอินด้านนี้ได้เลยนะครับ
มาถึงเราก็ต้องเช็คอินกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และรับ wristband ค่ะ ใครที่ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์อะไรต่างๆมานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ที่นี่เขามีให้ช้อปปิ้งครบเลย
ตอนนี้เช็คอินแล้วนะคะ ได้ wristband สีส้มมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าด้านในกัน เขามีผ้าเช็ดตัวกับฟินให้ยืมด้วยนะคะ
อาหารเช้าที่นี่บอกเลยว่ามาฝากท้องได้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นข้าวต้ม
ของเขามีหลายอย่างมาก
ขนมปังปิ้ง แซนด์วิช ผลไม้ เครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยนะคะ ทานรองท้องก่อนลงเรือกันได้เลยค่ะ พอทานอิ่มท้องกันสักพักนะคะ เจ้าหน้าที่รวมถึงไกด์เขาก็จะเรียกรวมพลตามสี wristband ค่ะ ไกด์หลักของเราวันนี้ก็คือคุณแพตตี้คนนี้นะคะ เขาก็จะ brief พวกเรากันก่อนค่ะว่าวันนี้จะไปที่ไหนยังไงกันบ้าง แจ้งกำหนดการ ข้อห้าม ข้อควรระวังต่างๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงกว่าๆค่ะ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว ท้องฟ้าวันนี้เหมือนจะมีเมฆเยอะดูครึ้มๆนะคะ หวังว่าใกล้ๆถึงเกาะแล้วฟ้าจะใสนะคะ กิ๊กจองทัวร์กับ Love Andaman จากงานไทยเที่ยวไทยค่ะ ได้มาในราคาคนละ สองพันเก้าสิบเก้า บาท แล้วแต่ช่วงโปรของเขานะคะ ราคานี้ก็จะรวมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น one day trip หมู่เกาะซิมิลัน รถตู้รับส่งที่พักกับท่าเรือฟรี เฉพาะคนที่พักเขาหลักเท่านั้นนะคะ ค่าเข้าอุทยาน มัคคุเทศก์ประจำเรือ อาหารเครื่องดื่มตลอดวันนะคะ ที่ท่าเรือแล้วก็ระหว่างทริป รวมถึงอุปกรณ์ดำน้ำต่างๆนะคะ เสื้อชูชีพ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุค่ะ ผ่านมา หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆแล้ว เราก็เดินทางมาถึงเกาะแปดหรือเกาะซิมิลันกันแล้วค่ะ